ข้อ 46 ผลต่างระหว่าง 0.0862 กับ 0.8006 มากกว่าหรือน้อยกว่าผลบวกของ 0.0608 กับ 0.268 อยู่เท่าไร ข้อ 1 มากกว่าอยู่ 0.3945 ข้อ 2 มากกว่าอยู่ 0.3856 ข้อ 3 น้อยกว่าอยู่ 0.3756 ข้อ 4 น้อยกว่าอยู่ 0.3288 อ่ะ โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ถามทักษะการคิดเลขธรรมดาเลยนะ เขาต้องการให้น้องดูว่า ผลต่างอันเนี้ยกับผลบวกอันเนี้ยมันมากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่ ถ้าน้องจะผิดก็คือผิดที่น้องสะเพร่าคิดเลขผิดนั่นเอง แต่โจทย์ข้อนี้ไม่มีอะไรเลยจริงปะ สมมติพี่คิดที่กลุ่มก้อนแรกก่อน คำว่าผลต่างคือผลบวกหรือผลลบนะ ผลลบถูกไหม เพราะฉะนั้นผลต่างก็คือผลลบ พี่คิดเลยว่าผลต่างระหว่าง 0. พี่เอาตัวหลังตั้งเพราะตัวหลังมากกว่านะ น้องอย่างงนะ 0.8006 ลบด้วย 0.0862 ต้องระวังลบเลขผิดนิดนึงนะ ค่อยๆคิดไปช้าๆ จะได้ไม่พลาด 6 ลบ 2 เหลือ 4 8 ต้องยืมถูกไหม เหลือ 10 เหลือ 9 เหลือ 10 เศษ 4 1 แล้วก็ 7 ก็จะได้ว่า อ๋อ ผลต่างอันนี้ก็คือ 0.7144 นั่นเองถูกปะ เราก็แอบโน้ตไว้ในข้อสอบก่อนว่า อ๋อ ตรงนี้มันคือ 0.7144 นะ ทีนี้มาดูอันที่สอง อันที่สองก็ถามว่า ผลบวกล่ะ แล้วผลบวกระหว่าง 0.0608 0.0608 บวกกับ 0.268 ล่ะ น้องหลายคนต้องระวังนะ อันนี้พี่เตือนนะว่าโจทย์ข้อนี้เขาตั้งใจมาหลอกน้อง เขาไม่ยอมใส่ให้เป็น 0.2680 ถูกไหม เมื่อทศนิยมไม่เท่ากัน น้องจะบวกน้องจะเรียงยังไง น้องต้องตั้งให้จุดทศนิยมเท่ากันแล้วเรียงเลขนะ อย่าไล่มาจาก 8 6 2 0 เงี้ยผิดเลยนะ ต้องไล่จากจุดทศนิยมให้เท่ากันนะ ทีนี้มาบวกโจทย์ข้อนี้ก่อน บวกได้เท่าไหร่เอ่ย บวกได้ 8 8 6บวก6เป็น 12 ถูกไหม2บวก1เป็น 3 กลายเป็น 0.3288 0.3288 ดูซิว่าถ้าเอา2อันเนี้ย มาเทียบกันอันไหนมากกว่าไหนน้อยกว่า ดูแค่ตัวเลขก็รู้แล้วจริงไหมว่าไหนมากกว่าเอ่ย อันบน น้องบางคนจะชอบแบบคิดเร็วไง อุ้ยผลต่างกับผลบวก ผลต่างก็ต้องมากกว่าผลบวกอยู่แล้วจริงป่ะ ไม่จริงนะ เพราะว่าถ้าผลต่างเนี่ยเขาลบเลขนิดเดียวเอง กับผลบวกเขาเลขน้อยๆมาบวกเนี่ย มันก็มีค่าน้อยกว่าผลต่างถูกปะ เพราะฉะนั้นน้องตอบได้แล้วว่า เฮ้ย ค่าข้างบนเนี่ยมากกว่าถูกไหม เพราะถ้าช้อยไหนตอบว่าน้อยกว่าตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ทีนี้เรารู้แล้วว่ามากกว่า แต่ถามว่ามากกว่าอยู่เท่าไหร่น้องก็ต้องเอา2ค่านี้มาลบกันถูกไหมคะ ก็ต้องเอา 0.7144 ลบด้วยอะไรนะ 0.3288 ถูกไหม ซึ่งลบกันค่อยๆลบจะได้ไม่พลาด 4 เหลือ 3 เป็น 14 ลบ 8 เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือ 6 ถูกไหม ทดมา 8 13 ลบ 8 เหลือ 5 ยืมมาอีกเหลือ 6 เป็น 10 เป็น 8 3 0.3856 ตรงกับช้อยข้อไหนเอ่ย ตรงกับช้อยข้อ 2 สรุปจากข้อนี้ง่ายมากๆ เพียงแค่เขาต้องการเน้นให้น้องคิดเลขให้เป็นบวกทศนิยมให้ได้ถูกไหม แล้วสิ่งที่น้องพี่อยากเตือนสำหรับข้อนี้มีแค่2อย่างคือ 1 น้องต้องอย่าคิดว่าผลต่างมันต้องน้อยเสมอไปกับ 2 เวลาตั้งทศนิยมน้องต้องเอาจุดทศนิยมมาตรงกันแล้วค่อยไล่ตัวเลขไม่ใช่ไล่จากตัวเลขแล้วค่อย ไปหาจุดทศนิยมมันจะทำให้บวกผิดตำแหน่งถูกไหม นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรเอาแค่2อันนี้มาลบกัน ซึ่งก็ มีค่าเท่ากับข้อ 2 นั่นเองค่ะ